สวัสดีค่ะ ชื่อปาริชัดชิดพิรมค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Success More ออริซามินตัวนี้ค่ะ ปกติเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดหัวไมเกรนขั้นรุนแรง ขนาดถึงต้องเข้าโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็เข้าตรวจ แล้วถามว่าเป็นอะไรมา ก็บอกว่ามีอาการปวดหัวมาก อาเจียน แล้วก็ถ่าย คุณหมอก็บอกว่าให้นอนรอดูอาการ แล้วก็เอาฉี่ไปตรวจ คุณหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นอาการของคนแพ้ท้อง ก็บอกหมอไปว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะเป็นคนที่ผ่านการทำหมันแล้ว คุณหมอก็เลยจัดยาแก้ปวดให้กลับไปทานที่บ้าน จนตอนนี้ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Success More มาประมาณ หก เดือนกว่าๆแล้ว ได้เจอกับออริซามินตัวนี้ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่องาน Success แปด เลยสั่งทานไปหนึ่งชุด ทานได้ประมาณ สอง เดือนกว่าๆ อาการที่ปวดหัวบ่อยๆก็หายไป จนตอนนี้เดือนกว่าแล้ว อาการที่ปวดหัวก็หายไปเลย สุดยอดจริงๆค่ะกับออริซามินขวดนี้ ขอบคุณผลิตภัณฑ์จาก Success More ที่ผลิตขึ้นมาดีๆ ให้เราได้ทานกัน ขอบคุณค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ ออริซามินค่ะ